พอเหอะเรื่องด่ากันนะจงพอคนรักกันไม่น่าจะทำได้ลงคอ แต่ขนาดนี้พี่คงไม่ให้ใจแต่ถ้าจีบน้องฟิตดีอันเนี้ยพี่ให้อภัยอ่ะ ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวพี่พาไปอมลำหรือว่าน้องไม่ชอบดูดแต่พี่ชอบน้องตรงตูดดำ แต่บอกไม่คงไม่เข้าใจที่น้ำสยดสยองเพราะว่าสมองมันเน่าในและไม่น่าแข่งมึงควรไปแข่งชักว่าวไกลเห็นเสาเวทีไหมสัตว์ถ้ามึงเงียนมากนักมึงไปกระเด้าไป ตามซีสัตว์แล้วเลิกคิดฝันเฟื่องมันเหมาะกับการแรปน่าจะไปอยู่แต่วงการพระเครื่อง ไม่ต้องมาเคืองมันนี่มันคือเรื่องจริงมึงเป็นแค่นกน้อยจะเทียบเหี้ยอะไรกับเครื่องบินเดโมมันเห็บบาที่แรปแบบไม่คล่องแคล่วพ่อไม่ได้บอกว่ามึงเป็นเด็กหลอดแก้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูพาไปครอบครูแม่งบอกยังว่าเป็นเมียน้อยของพ่อกูมึงไม่ต้องมาเสียศูนย์ไม่ต้องกูตบจนเสียศูนย์เจอกับกูมึงศูนย์เสียกูตบไอ้เหี้ยจนเสียศูนย์แรปได้แค่นี้กูว่ามันจะส่งจะดีกว่าเพราะเสียงตดในรูหีกูว่ายังฟังดูดีกว่าว่ะ เอาหน่อยเว้ยเจอคน
ขอเสียงให้โอ๊คหน่อย
ผมจะพูดเวให้ทุกคนนะพูดว่าจีอะเว เว ผมจะพูดเวให้ทุกคนนะพูดว่าจีอะเว เว ฟังจากชื่อพี่ฟังแล้วทำไมมันบื้อจังแต่คนเขาเรียกไปพอรอบต่อไปคงไม่มีชื่อมันนะ มันถึงเวลาที่กูถีบให้ลงเหวกูขีดเส้นใต้เวทีเอาไว้ที่คำว่าล้มเหลวเว้ย ไม่โคตรเฟลต้องไปเจอของเหลือใช้พี่เป็นเหมือนเศษขี้ที่ยุคเก่าเขาเหลือไว้อะ อย่าเข้ามาใกล้ระวังกูจะถีบพี่ไม่ต่างจากลิเวอร์พูลที่จมอยู่แต่กับอดีต อย่าคิดเป็นเรื่องเล่นสุดท้ายจะกลายเป็นเครื่องเส้นมาแล้วพี่เหมือนโปเกมอนที่คนเขาพากันเลิกเล่นเลิกแรปเราหลดแต่มาเล่นตลกคอยแจกขำรู้และที่แรปกากาของพ่อสันนิบาตแม่งแดกหำไม่สัตว์ โย โยโย โย โย มึงแรปมานานนมแต่ไม่มีคนเอาเข้ามาสนใจเพราะสไตล์มึงโง่งมตลาดนัดทัดพงแม่งมีอยู่ถมไปไงเฮีย คุยแรปได้แค่นี้ไปตายไปจะด่าอะไรก็เชิญเลยเอาที่มึงสบายใจอ่ะ คุยยังได้ต้องไปจูนเหรอมึงไว้ทรงผมแบบนี้มึงคิดว่าเป็นพี่ตูนเหรอไอ้สัส ยัดแม่ก่อนแล้วคนคิดสักนิดเห็นมึงแรปแบบควายๆแล้วแม่งเสียดายนะชิสวิฟว่ะ แล้วที่กูด่ามันยังน้อยไปแต่กูไม่อยากด่าแรงแต่คนแก่แม่งจะน้อยใจ เรื่องแชมป์พี่คงต้องชวดมาแต่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราไปอาบอบนวดกัน ส่วนเรื่องเมียพี่ไม่ได้กลัวจะผิดใจเพราะของพี่เล็กนิดเดียวสาวๆก็คงไม่ติดใจอ่ะ มันเสื่อมสภาพเหมือนกับหางมาแต่กระผมไม่ใช้แล้วดีจนขนาดกะหรี่ยังถามหา ให้แรปต่อไปเราคงไม่เข้ากันพักหลังชักเล่นด้วยรู้สึกว่าควยจะเข้ากันไอ้สัตว์ โยโย โย มึงเป็นรุ่นใหญ่กูไม่สนใจเดี๋ยวกูไล่ไปกระเด้าเสา เยอะๆๆมึงเป็นรุ่นใหญ่กูไม่สนใจเดี๋ยวกูไล่ไปกระเด้าเสาถ้าคิดชนะกูมึงต้องกลับไปอยู่ในยุคพระเจ้าเหาอ่ะ เขารอบ16คนมันมาจะทศกัณฐ์มึงเป็นแค่ทางลาบเรียบอย่าคิดมาเทียบกับทางชันรอบนี้มึงคงตายก็เพราะมึงเจอกับทางตันหรือว่ามึงจะตายเพราะกูหรือมึงจะตายเพราะความดันนะ ถ้าคำสบถและแสลงด่าพันลายว่าแรงแล้วแต่กลิ่นตัวเฮี้ยนี่แรงกว่า ไม่อยากจะด่านะเพราะจำเลยแต่ควรจะขัดขี้ใครเพราะง่ามขามึงนี่ดำเกิน แล้วปรับปรุงเรื่องซกมกหน่อยเบาหวานความดันไขมันน่ะควรจะลดหน่อย ชีวิตเขาอาจรันทดบ่อยใครอยากให้กำลังใจก็ช่วยค้างชื่อพี่ทศหน่อย เพราะเด็กใหม่กำลังจะไฟแรงจะเสือกเป็นเจ้าที่ปักหลักไม่ยอมให้ใครแซง จะสดหรือจดอยู่ที่ว่าคำใครแรงถ้าสดเป็นคำถอยๆก็จดเถอะไอสัตว์กูอายแทน โย โย จริงๆไม่อยากด่าแต่ผมต้องด่าป๋าให้เสียไงก็ป๋าไม่รักผมรักแต่คนอื่นไอ้ผมก็เสียใจ สมองมึงคงจะดูบ้าเพลงมึงก็ยังติงแต่ว่าเป็นเพลงของยูมานะ มารยาทก็คงไม่ต้องใช้มึงแรปกะโหลกกะลาละหน้ามึงนี่กูต้องไหว้ไหม สดแบบมึงใครๆก็สดได้สดแต่เย็ดแม่เย็ดเมียใครๆก็สดได้ มาที่บ้านกูก็สดได้มึงสดแต่คำติดถอยอีกหน่อยหัวกูก็ตบได้อะ เตะแม่ให้เหมือนกระสอบแล้วชนะกูได้ยังไงขนาดเดินมึงยังหอบเลย เฮ้ยระวังจะกำเริบให้มึงอย่าเฮดังนะเดี๋ยวความดันจะกำเริบ สภาพมึงคนละเมอมาแต่กูก็ให้อภัยมึงเป็นโรคเยอะมึงคงจะเบอร์ยา และกูไม่อยากจะลงมองเพราะทุกครั้งที่แม่งแรปวงการที่พบกำลังจะลงคลอง และกูไม่สนว่าแม่งอยู่ฝูงใดและกูไม่สนใจหรอกเวลาที่แม่งได้สูญไป กูไม่สนใจเวลาที่สูญไปแต่กูเสียใจอย่างเดียวกูประเมินมึงสูงไปว่ะ โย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  โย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  แล้วมึงไม่ต้องมาถามว่ากูน่ะมาไงลาวสามก็ได้นะพี่ได้เฮียนี่ยังคาใจอ่ะ โอเค ว้าว
ขอเสียงให้โอ๊ตหน่อยเลย
หวยพ่อมึงเหรอ มาเลย หัสดินในเด็กน้อยมึงอย่าซ่าแบบว่ามึงผิดที่อย่าคิดว่ามึงเฟี้ยวทั้งที่กระเจียวของมึงยังติดขี้สไตล์การแล้วไม่รู้มึงมั่วหรือมึงสดขอบคุณที่ส่งสวะเด็กมาให้กูเก็บอีกหนึ่งศพ มีแต่อารมณ์แต่มันยังไม่คมคายและพระท่านเขาใช้สมองแต่มึงยังพยองแหกปากแบบวัวควายเหรอ ผมก็ใช้หัวคิดไม่มีใครเขากลัวนายจะแกล้งบ้าอีกกี่ทีขึ้นอยู่กับศักดิ์ศรีที่อยู่ในตัวนายอ่ะ ให้กูมาเจอกับควายถามว่ากูชอบไหมถ้าแม่กัดหูกูข้างนึงอ่ะพวกมึงจะรับผิดชอบไหม เพราะสันดานต่ำๆของมึงมันยากแก้ ของพี่ปืนอัดพลาดไปแต่ของกูวันนี้ไม่พลาดนะเพราะกูให้ค่ามันแค่ลองไหมเจอกับกูคงจะตรอมใจคำของกูไม่เหมือนกรไทยอาจไม่มีคำเด็ดแต่มึงเจ็บถึงกระดองใจอ่ะ ไม่มีคำสะทุนแบบที่มึงช่ำชองไงเพราะกูมีแต่คำเฟี้ยวๆจนทำมึงเยี่ยวรถที่นอนไงควาย มึงอยากให้กูสดความจริงอ่ะกูก็ใส่ได้มึงบอกว่าหน้ากูติ๋มแต่ก็เย็ดจิ๋มเมียมึงใส่ได้อ่ะ ก็โถไอ้น้องระวังจะลองได้มึงบอกหน้าโหดดีแต่เห็นหีมึงเสือกนั่งร้องไห้มึงมันเด็กน้อยอย่ามาคุยกับกูเจอกับกูก็เหมือนมาเจอกับครูโดนไปนิดหน่อยคงตะคุยกับรูไปเลิกดูดนมแม่แล้วค่อยมาคุยกับกูกลับไปตั้งใจเรียนแล้วมึงควรจะใจใส่ฟังกูแล้วก็หูฟังแล้วใจใส่แล้วมึงเดิมเดิมไม่เพิ่มเติมไม่มีอะไรใหม่แล้วมึงยังไม่ดีกูคงสะกิดกูได้แค่ปลายไข่อะ ไอ้เหี้ยถามหน่อยมึงคิดว่าจี้เหรอพยายามจะด่าคนดูอย่างงู้นอย่างนี้มึงเป็นอินดี้เหรอ คำพูดจีบคอและกูก็จีบปากใครไม่มากูมาว่ะมึงต้องมาแข่งไอ้สัตว์เดี๋ยวกูถีบปากอยากให้กูสดกูก็จัดให้กูไม่คิดมากให้มากำจัดไพ่ด่าไม่กี่บาทคงจะตับไม่แล้วก็ด่าไม่กี่บาทคงจะจับไข่แล้วแบบนี้เขาเรียกว่าฟรีสไตล์แล้วมึงเข้ามาเจอกูเขาเรียกว่ามีกระจายด่ากับมึงก็เหมือนมาด่ากับควายก็ส่วนรอบสี่คนมึงจะไม่เหมาะกับนายว่ะไอ้เหี้ย โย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  โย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  มึงควรกลับไปคิดสักนิดก่อนที่คิดจะมาปะทะกูเนี่ย MC ควยที่หลายคนอวยให้มาชนะกูไอ้เหี้ย จริงๆไม่อยากจะปราบมึงเหมือนกูลงมาปราบกับกังฉินเพราะมึงแค่แรปเปอร์กระจอกที่แม่งเขาลอบมาด้วยพลังจิ๋มอะ มึงแม่งโง่จริงถึงเวลาต้องสอนสร้างมึงควรจะแบ่งความแอคหล่อของมึงมาให้สมองบ้าง เขาเลยต้องส่งกูมากำลาบอีกมาฆ่าพวกเหี้ยกากเกลื่อนกาที่คนขยาดอีก กูเห็นความกากแล้วกูอยากจะขยับหลีกเพราะเขามีแต่แก่แล้วเก่งไอ้เหี้ยนี่แก่แล้วยังจะกากอีก ประสบการณ์มึงมีแต่มึงไม่ฝึกตนเลยกลายเป็นความอัปยศสุดกูที่มาอยู่ในสี่คน และ RAP IS NOW กำลังจะอับจนเพราะมึงมันต่ำสามให้มาตรฐานรายการมันต่ำลงไอ้สัตว์ อย่าพยองเดี๋ยวหลอนไอ้สัตว์กูบอกเลยกลับไปพัฒนารามกรก่อนหอนมึงควรทำก่อนเลย กูเคารพมึงนะแต่กูขอบอกเลยช่วยลงเวทีเธอขอร้องอย่าให้น้องต้องมานั่งถอนงอกเลยเฮีย อะไรมึงเมื่อกี้มึงแรปควายอะไรมึงด่าเรื่องอาชีพมันสะท้อนความต่ำของจิตใจมึงอะ อย่าโชว์เบ่งมึงอย่ามาโชว์เก่งมึงเก่งอยู่อย่างเดียวอย่างเดียวคือมึงมโนเก่งเชือดมั่งเชือดมั่งมันถึงเวลาที่กูต้องเชือดมั่งมึงแรปแบบจำเจคงไม่มีวันที่มึงได้เลื่อนขั้น สมองไม่มีปัญญามึงมีแต่เลือดข้างมึงชนะกูได้วันเดียวคือวันที่ประเทศต้องมีการเลือกตั้งไอ้สัตว์ กูว่าเลิกพร่ำก่อนแต่พี่มึงแรปแต่เรื่องระยำมึงก็เลยย่ำอยู่กับท ที่เฮีย พออยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าสงครามไม่จำเป็นต้องหล่อสัตว์เพราะกูจะยืนหยัดด้วยผลงานเกะกะเปะปะเป็นสวะหรือกาเกณฑ์และผู้โง่อย่างพี่นะคงไม่มีอะไรให้กะเกณฑ์ สิ่งที่มึงควรออกมึงออกไปจากเกมที่สามมึงรอเก็บเพราะเดี๋ยวทอเด็ดกูจะเข้าไปปราบเองไอ้สัตว์ โย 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 เว้ย ไอสัตว์เอ้ยถ้ามึงพูดมากเดี๋ยวกูจะไล่มึงไปดูไบมึงไม่ต้องมาถามไอสัตว์ว่ากูใครกูย้ำอีกครั้งไม่ต้องมาถามไอสัตว์ว่ากูใครเพราะ Zero to Hero เขาจัดมาเพื่อกูไงไอ้สัตว์ รอบชิงกูขอพลังสถิตฝังเข้ามารอบชิงกูขอพลังสถิตฝังกูอยากเจอกับทอเด็ดมาเจอไอ้เฮียเนี่ยกูผิดหวัง